ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
โอ้โห
วันนี้เราไปจบกันพี่อ้อม จบที่ยำ
จบที่ไหนพี่
จบที่ยำชื่อร้านนี้แบบว่าดังมากแถวย่านลาดพร้าว
โอ้โห
เพราะอยู่หน้าบ้านพจน์เอง
อร่อยไหม
อร่อยคนกินกันเยอะมากตอนอยู่เทสโก้โลตัสอะหน้าเทสโก้แล้วตอนนี้เขาย้ายไปอยู่แดนเนรมิตแล้วก็ย้ายไปอยู่ตรงแถวแถว รถไฟใต้ดินตรง
อ่า
ห้าแยกลาดพร้าว
ห้าแยกลาดพร้าวตรงเขาเรียกอะไรมาริลาแล้วป่ะแถวมาริลาเลยมาใช่แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ไหนนะ
ใช่ค่ะแถวร้านเหล้าค่ะ เซ็นทรัลเอมบ s ซีชั้น LG ค่ะ
โอ
โอ้ลงเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่เลยนะแสดงว่าจบที่ยำจริงๆคือไม่ต้องกินอะไรแล้วเพราะว่าร้านนี้เขายำอร่อย
้ย ไฮโซ ใครครับวันนี้คุณนนท์คุณฟองเบียร์
คุณนนท์กับคุณฟองเบียร์
ครับ
สวัสดีค่
นี่คุณนนท์เหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับเขาบอกว่ายำร้านนี้คือปลาร้านัว
โอ้โห เหรอ
นะครับอร่อยครบรสเปิดมา5 ปีแล้วใช่เพราะว่าฉันขับรถผ่านทุกวัน
โอ้โอ้
มีทั้งหมด3สาขาก็อย่างที่พูดไปคนเยอะคนแน่นตลอดนะครับในวันที่
โอ้
เหนื่อยล้าเนี่ยก็มาไม่รู้จะทำอะไรก็มาจบที่ยำนี่แหละ
อ่ะ
เพราะส่วนใหญ่คนเวลาตอนเย็นๆน่ะนัดไปกินไอ้นู่นไอ้นี่กันไม่รู้จะกินอะไร
ก็จบที่ยำ
คิดไม่ถูกไปจบที่ยำแล้วกันแล้วรสชาติเขาแบบยำจริงๆนะฮะ
อ่ะ มีกี่อย่างครับวันนี้เอามา
วันนี้เอามาหลายเมนูเลยครับ
12 อย่าง
ห้าสี่
ใช่ครับ
ค่ะ
เปิดมา5 ปีแล้วพี่พศ
เดี๋ยวจัดอันนี้เข้าใหม่
อะไรคะ
เนี่ยรีบวางไปหน่อย
เออ
เลื่อนไปหน่อย
อ่ะเริ่มก่อนอันไหนคือเมนูหลักที่คนกินเยอะๆเลยคะ
ถ้าเมนู signature ที่ร้านแนะนำนะครับก็จะมีเป็นเมนูยำคนรวยครับด้านนู้นครับ
signature
ไหนคะ
ไหน
จะมีคอหมูย่างที่เป็น
เห็นไหม
สูตรของทางร้านนำมาหมักครับเราใช้
เขา
อ๋อ
ข้าวหมูแท้คัดตัดแต่งมาแล้วก็เสิร์ฟคู่กับหมูยอไม่มีแป้งครับ
โอ
แสดงว่า
้
คนจัดโต๊ะเนี่ยเขาเก่งเขาเอายำคนรวยมาไว้ใกล้ฉันเพราะว่าฉันคนรวย
โอ้ ใช่ เขาดูพี่เนี่ยนี่ของ
แล้วน่ากินมาก
หนูเป็นยำอะไร
ยำคนจน
อันนี้เป็นยำสามไข่ครับ
ไม่ใช่ยำสามไข่แต่ว่าหนูต้องรวยไข่มาก
ต้องได้ไข่ทุกวัน
จุดเด่นของพี่เป็นยังไง
ตัวนี้มันจะเป็นไข่ปลาริวกิวครับซึ่งหาทานได้ยากแล้วก็เสิร์ฟคู่กับไข่ปลาหมึกแล้วก็ไข่แดงเค็มครับผม
ไข่ปลาหมึก
อ๋
ใช่
แต่เนี่ยน่ากินคอหมูย่างเขาแบบว่าไม่อยากจะพูด
อ ร้านพี่มันโดดเด่นยังไงเหรอ
น้ำยำของเราเป็นสูตรที่คิดกันเองสองคนครับแล้วก็จะเป็นปลาร้าที่เป็นปลาร้าปรุงสุกทำเองครับ
อ๋อเป็นแฟน
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
กัน
ใช่ค่ะ
นะดีช่วยกันทำมาหากิน
โอ้น่ารักจังเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนเลยยังไม่พอเพราะเรามีแค่2เบรกนะวันนี้
อันนี้คอหมูย่างเห็นป่ะ
ตัวนั้นเป็นคอหมูคลุกฝุ่นครับ
คอหมูคลุกฝุ่น
โอ
ใช่ครั้บ
อ่ะ นี่
นี่อันนี้น่ากินมาก
อันนี้ร้านเดิมค่ะ
อันนี้ร้านที่เทสโก้โลตัสเขาปิด
ใช่ครับ
โอ
ไปแล้วเอ๊ะหนูผอมลงป่ะทำไมในรูปนั้นมันดูแบบตัวใหญ่อะใช่หนูป่ะ
้
ใช่ค่ะ
รอตายแล้วเก่งนะ
พี่พศกินอะไรยำอะไรดูเขา
นี่แหละใครอยากผอมก็กินแต่ยำนี่แหละ
เออ
มันแบบไม่มีไขมันอะไรเยอะ
แล้วนอกจากยำหนูก็ลองกินยำหมูยำคนรวยได้ไหม
ยำคนรวยค่ะ
ไม่อันนี้ไม่เห็นถ่ายเลยน่ากินออกถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วเขาอินเสิร์ตไปแล้ว
อันนี้อะไรส้มตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดค่ะ
ใช่ครับ
เมนูมีประมาณกี่เท่าไหร่นะกี่เมนูนะ
จริงๆมี
ที่ร้านน่ะ
ประมาณ40เมนูได้ครับ
วันนี้เอามาแค่ 12
ก็จะมีตำใช่ครับมีตำมียำมีต้มนะครับเรามีทอด
โอ้โห
มีลาบน้ำตกด้วยครับ
นี่คือออเดิร์ฟของเขา
อันนี้เป็นตัวรวมทอดครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
รวมทอดครับ
รวมทอด
ใช่จะมีเฟรนช์ฟรายนะครับมีคอหมูทอด
ค่ะ
chicken rib ทอดแล้วก็หมูยอทอดครับ
น่ากินมาก
ก็จะมีสามชั้นทอดน้ำปลากวนค่ะที่ขายดี
นี่แล้วป่ะ
ใช่อันนั้นก็
ไหน
ใช่ค่ะ
จะเป็นอีกหนึ่งเมนูครับ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
259 บาทครับ
แน่นๆนะมีไก่มีอะไร
ไม่แพงนะเนี่ย
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นอันนี้คืออะไรยำแซลมอนกุ้ง
ยำแซลมอนกุ้งสุกไข่แดงเค็มครับ ใช่เราใช้แซลมอนนอร์เวย์ครับ
พี่พศกรอบมากอร่อย
ทานดิบได้
อันนั้นอะไรนั่นจานใหญ่
เนี่ยฮะ
อันนี้ชื่อเมนูบนชื่อร้านเลยครับจบที่ยำ
ๆจบที่ยำ
จบที่ยำ
ใช่จะมีแซลมอนมีปูม้าดิบปูม้าสุกกุ้งดิบกุ้งสุกหมูยอไส้กรอกแล้วก็ไข่แดงเค็มครับ
และอันนี้หากินยากหน่อยไม่ค่อยยากหรอกแต่แบบไม่ค่อยมีคนยำ
ใช่อันนี้เป็น ยำไข่แมงดาทะเลครับเราใส่ทั้งตัวเลยครับ
ใช่ นะ
เยอะเนาะ
ก็แบบใครหิวก็ลองไปดู
แล้วเนี้ยอันนี้พูดไปยัง
ตัวนั้นเป็นยำปลาดุกฟูครับ
ปลาดุกฟู
นี่ยำปู
ก็ ลองไปได้เลยนะครับใครสนใจก็มี Delivery ส่งไปสั่งไปทานที่บ้านเลยตอนนี้บอกเลยว่ายำเขาน้ำยำนี่แบบ รสแซ่บเลย LINE MAN GrabFood Robinhood เอ๊ะโรบินฮูดยังมีอยู่ไหม
เออ
มีครับมี
มีโรบินฮูดแล้วก็
มี
Shopee Food ครับ
ShopeeFood นะฮะเดี๋ยวใครไปใกล้ๆก็สาขาแดนมิตรยังอยู
เออ
ใช่ครับมีที่จอดรถด้วย
่แต่ไอ้เทสโก้โลตัสอ่ะใครไปไม่เจอก็เดินไปอีกนิดนึงไปแดนนรมิตนะครับแล้ว
โอ้พี่ว่ารู้เลยเนาะ
ก็บ้านฉัน5แยกลาดพร้าวก็คืออยู่ตรงแถวแถวมาริลาตรงข้ามฝั่งตรงที่มัน
ตรงข้ามยูเนียนมอลล์ค่ะ
กินเบียร์กันเขาเรียกอะไรนะกินดิ้งแดงดังกันอ่ะ
ใช่ด้านหน้าลาดผิวเลยครับด้านหน้าร้านลาดผิวเลยครับ
เออ
ฮะ
ด้านหน้าร้านลาดผิวเลยครับ ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรคะนี่อะไร
ตรงไหน
อันนี้เป็นแจ่วฮ้อนครับผม
อันนี้จะเป็นแจ่วฮ้อนค่ะ
ต้มเลยไหมต้มเลยไหม
ต้มต้มเสร็จแล้วค่ะ
ต้มแล้ว
อ๋อเห
ต้มมาแล้วครับต้มให้แล้ว
ใช
รอ
ใช่ครั่บ
ตายแล้วของกินเยอะมากๆเลยวันนี้
หรือว่าเรามาชิมเบรกหน้ามะ
เหลือกี่นาทีอะ เหลือ1 นาที
นะก็ชิมไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
เออพี่ว่าอันนี้อร่อยมากลองกินสิหมูยอชุบแป้งทอดอร่อยมาก
เพราะพี่ก้องหิว ไม่เอาจะกินยำคนรวยเพราะว่ามันเข้ากับฉันที่สุด
เออ อร่อยมาก
จะมีน้ำยำสองสูตรนะคะมีปลาร้ากับไม่ปลาร้าค่ะ
น้ำยำ อร่อยมากอันนี้ที่ไหนเนี่ยอ๋อใต้ดิน
เซ็นทรัลเอมบ s ซีค่ะ
เซนทรัลเอมบาซีครับ
แอมบาซี
เขามีน้ำยำสองสูตรเขาบอกว่าปลาร้าไม่ปลาร้าพี่พศ
ใช่ครับ
แสดงว่ารสชาติเธออร่อยจริงไม่งั้นเข้าแอมบาซีไม่ได้นะ
เออใช่ไหม อ่ะ
แอมบาซีเขาเลือก
ช่วงหน้ามาชิมกันต่อ
แต่เมื่อกี้ฉันชิมไปน้ำปลาร้าอร่อยนะพี่
เนาะ
อ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อ
ช่วงหน้าค่ะ ก้องซด
พชร์มู
นี่ให้ใครเอ่ย
กำลังนัวกันอยู่น้ำปลาร้า
เรากำลัง พี่บอสทานอะไรอยู่เมื่อกี้
ฮะ
ทานอะไรอยู่เมื่อกี้
ยำเศรษฐี
ยำหนูกินนี่
แจ่วคนรวย
แจ่วฮอนคนแจ่วฮอน
ก็ยำคนรวย
นี่ยำอะไรไม่แจ่วฮอนใช่ไหม
แจ่วฮ้อนค่ะแจ่วฮ้อนของหนูจะ
แจ่วฮ้อนครับ
เคี่ยว น้ำซุป
อันนี้อะไรนะที่เธอบอก signature ของเธออ่ะ
โดยที่แบบลูกค้าไม่ต้องจิ้มเลย สามชั้นทอดน้ำปลากวนค่ะ
สามชั้นน้ำปลากวนครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้ำปลากวนมันไม่ใช่อันนี้น้ำจิ้ม
อันนั้นเป็นน้ำจิ้มแจ่วครับ
รสมากเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ตก
หอมไม่ต้อง
ไม่หรอ
หอมแบบน้ำปลา
จานนี้กี่บาท
จานนี้99 บาทครับ
ว้า
สามชั้นทอดน้ำปลากวน
นี่ข้าวโพด ตำข้าวโพด
ของคุณอร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวลองกินยำสามไข่สิ วันนี้ไข่ปลาริวกิว
ใช่ครับ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกแล้วก็ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็ม ใช่ครับ
ใครเป็นคนคิดสูตรพวกนี้ใครคิด
นี่เลยครับ
ค่ะ
เมียคิด
ครับ
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
เป็น สามารถโทรมาที่เบอร์ 0838878528 ได้ครับ แล้วก็สามารถสำรองที่นั่งได้ครับ
แล้ว เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าสาขา5แยกเปิดบ่าย 2ถึงเที่ยงคืนครับถ้าเป็นแดนเนลมิตเปิด 11 โมงถึง5ทุ่มครับ
แล้วก็เซ็นทรัลก็เปิดตามห้างเปิด
ใช่ครับ
เรารับจัดงานเลี้ยง catering ด้วยนะคะ
รับออก catering ด้วยนะครับ
มีโปรไม่มีโปรมีโปรโมชั่นไหม
แล้วก็
มีครับ
มีค่ะ
โปร
ก็คือถ้ามาจากรายการนะคะก็คือจะไปแจ้งเด็กที่หน้าร้านได้เลยก็คือจะได้เป็นตำ เส้นหมี่แคบหมูใช่ค่ะ
เส้นหมี่แคบหมู นะ ใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้แล้วอยากทานนะโทรไปเลยนี่ LINE MAN GrabFood Robinhood Shopee Food
โอ้โห หมูก็ปุ่นดีมาก หมูก็ปุ่นลองดู หอมมาก
คอหมูไม่ใช่เหรอ
คอหมู
คอหมู
หอมมาก
คอหมูจะเป็น คัดเกรดพรีเมียมนะคะเป็นคอหมูแท้ที่แล่มันออกอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
หอมมาก แกบอกมะนาวมะนาวทำไมมะนาว
มะนาวเป็นส่วนของคุณพ่อครับที่เชียงรายครับเราก็จะใช้
ปลูกที่เชียงราย
มะนาวแท้
ใช่ครับเป็นมะนาวสดคั้นเป็นลูกๆเลยครับ
ใช่ค่ะใช้มะนาวคั้นสด
บางร้านใช้น้ำมะนาวขวดไม่อร่อยเลย
อันนี้จะคั้นมะนาววันต่อวันนะคะถ้าสมมุติวันนี้มะนาวเหลือพรุ่งนี้เราจะไม่ใช้ทำยำแล้ว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่มันจะไม่สดไง
กลิ่นใช่ค่ะกลิ่นมันจะไม่หอมด้วย
คอหมูหอมมาก ขอน้ำ
จบที่ย
เจ่าฮ้อนหน่อยนะเจ่าฮ้อน
ได้ค่ะ
เอาเลยครับ
หวานหวาน
จบที่ยำมะ
จบ อร่อยมากเลยเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
เป็น 0838878528 ครับสามารถโทรมาจองได้หรือว่าโทรมาสั่ง Delivery ได้ครับแล้วก็มีบริการ Catering ด้วยนะครับรับจัดเลี้ยงด้วยครับ
นะก็มีอยู่3สาขาใกล้กัน
สาขาแล้วน้องสองคนอยู่สาขาไหนกัน
จะอยู่5แยกลาดพร้าวกับแดนเนลมิตครับแล้วก็มีเอมบ s ซีวนๆกันไปครับ
เออพี่ไปหาจะได้แบบต้องจองโต๊ะไหมพี่ไปหา
ไปหาอะไรเขา
ได้ครับโทรมา
ได้เลย
มีเมีย
ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้ว
ไม่ใช่ไปหาโต๊ะจองโต๊ะไม่กินไง
เขามีเมียแล้วไปหาเขาทำไม
นี่แจ่วฮ้อนเขาดีต้องกินน้ำแจ่วฮ้อนเขาสิ ดีจริงๆ
แม่ฉันจะกินหมูอะไรนะอร่อยมาก
สามชั้นทอดน้ำปลาครับ
สามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
ดีมากๆเลยอ่ะ บอกเบอร์บอกโปรโมชั่นบอกเบอร์บอกโปรโมชั่น
บอกโปรโมชั่นอีกทีแล้วก็บอกเบอร์ด้วย
ค่ะ
บอกเลยบอกเลย
ก็คือถ้าไปที่หน้าร้านนะคะแจ้งว่ามาจากทางรายการนะคะ จะได้ตำเส้นหมี่แคบหมูค่ะ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าแจ้งพนักงานได้เลยค่ะความเผ็ดเลือกได้ค่ะ
แล้วไงอีก
มีกี่สาขา
มีทั้งหมด3สาขานะคะจะมีที่5แยกลาดพร้าวตรง รถไฟฟ้าใต้ดินพหลโยธินประตู2นะคะจะอยู่ติดถนนเลยแล้วก็จะเป็นเซ็นทรัลเอมบ s ซีชั้น LG นะคะเปิดปิดตามห้างแล้วก็แดนเนรมิตค่ะเปิด 11 โมงปิด 5 ทุ่มค่ะแล้วก็จะรับจัดงาน catering ออกนอกสถานที่ด้วยค่ะงานเลี้ยงงานบวชงานแต่งงานบริษัทไปหมดเลยค่ะ
ไข่ปลาหมึกดีมากๆเลยคุณน้อง
ค่ะ
อย่างจานนี้อะไรลูกจานนี้
ตอนนั้น380 บาทครับ
วิธีการทำยากไหมวิธีการทำอธิบายสิ
มันจะยากตรงไข่ปลาเรียวกิวครับเพราะว่ามันจะต้องลวกให้สุกกำลังดีถ้าเกิดว่าสุกเกินไปมันก็จะแข็งครับถ้าเกิดสุกน้อยไปมันก็จะแบบเป็นเจลลี่ข้างใน
ปลาหมึกดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนาะ
จะจับเวลาในการต้มทุกครั้งค่ะ
ใช่ครับใช่
ปลาร้านี่เขาทำเองเนี่ยนะพี่ก้องปรุง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอ
สุกปลาร้าสุกนะไม่ใช่ปลาร้าดิบ
เป็นปลาร้าสุกค่ะ
กลิ่นไม่แรง
ได้ครับ
เดี๋ยวเรากินปลาร้านี่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ครับปลาร้าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แซลมอนนอร์เวย์ครับ
เห็นเป็นปลากระดีเหรอ ปลาแซลมอนชัดๆถามว่าอะไร
เอ้ยจานนี้เท่าไหร่จ๊ะ
380เท่ากันครับสองจาน
จะมาจากนอร์เวย์เนาะ
อ่ะก็อย่าลืมไปกัน
ปลาร้านัวมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีจริงปลาร้าดีมากเลย
ปลาร้าก็คืออยากให้คนที่ไม่ทานปลาร้าได้ทานได้ด้วยค่ะกลิ่นจะไม่แรงเลยแต่ก็คือจะนัวมาก
เขามียำแบบ ไม่ใส่ปลาร้าด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ปลาร้าก็จะมีความเปรี้ยวนำครับ
สั่งได้ แล้วมะนาวแท้
เดี๋ยว2 นาทีพูดเลยอยากพูดเลยพูดไปเลย อ่ะขอหมูหน่อยขอหมูหน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะสามีพูดสิ
ครับก็ฝากร้านจบที่ยำด้วยนะครับร้านเราเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดแล้วก็ สามารถเลือกความเผ็ดได้นะครับลูกค้าท่านไหนที่แบบอยากทานแซ่บรสถึงแต่เผ็ดน้อยก็สามารถบอกน้องหน้าร้านได้นะครับ
สั่งได้ที่ไหนถ้าสั่งไปทางที่บ้าน
ใช่ก็สามารถโทรมาสั่งที่ร้านได้ครับมีบริการส่ง Delivery ใกล้ๆด้วยครับ
โอ
มีอะไรมั้งล่ะ
้
ก็จะมี <laughs> Line Man GrabFood Robinhood Shopee Food นะครับหรือว่าจะโทรมาสั่งกับเบอร์ที่สาขาก็ได้ครับ
อ่ะ นะเบอร์บอกเบอร์หน่อยนิดนึงเร็ว
ถ้าเบอร์ที่สาขา ไดเรนมิจะเป็น 0626427774 นะครับเราจะมีบริการส่งละแวกใกล้เคียงครับ3กิโลครับ
อืม
ส่งให้ฟรี300 บาท
เอมบ s ซี
ขั้นต่ำครับ เอมบาซี่จะเป็นผ่านแพลตฟอร์ม Line Man GrabFood ครับ
อืม
นะโอเค
เอามาอีกแล้วเหรอ
แล้วบอกว่า
สุดท้ายพี่ว่าสุดท้าย
มาแล้วเนื้อย่างเหรอ
อันนั้นเป็นเนื้อพิคันย่าย่างครับ
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมเพิ่งจะย่างเสร็จ
เขาย่างสดๆเลยนะเนี่ย แต่น้ำซุปจิ้มแจ่วเลิศมาก
อร่อย
ใช่ครับเราทำมาเพื่อไม่ให้ลูกค้าต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยครับสามารถแบบ
บอกเลยว่าจบที่ยำนี่อร่อย
กลมกล่อมได้เลย
จนต้องกราบเลยมั้ยพี่ก้อง
ต้องกราบเลยเอาจริงๆ
เอาแล้วไม่มอบป้ายเหรอ
อ้าว <laughs> ก็กินจิ้มจุ่มอยู่อร่อยไงพี่ป๊อป
เนื้ออร่อยมากอร่อยจนต้องกราบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มอบเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วบอกเบอร์บอกโปรโมชั่นบอกร้านบอกสาขาเลย
บอกเลย
ครับก็มีทั้งหมด3สาขานะครับมี5แยกลาดพร้าวนะครับมีไดเนลมิดครับแล้วก็เซ็นทรัลเอมบาซีนะครับโปรโมชั่นถ้ามาจากรายการก้องซดพชร์มูก็คือจะมีแถมเป็นตำขนมจีนแคบหมูหรือว่าตำเส้นหมี่แคบหมูนะครับแจ้งน้องหน้าร้านได้เลยนะครับ
จบที่ยำชื่อร้านนะ
ก้องซด
พชร์มู